สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เคยไหมคะ ที่เวลาเห็นสัตว์หรือแมลงตัวเล็กๆ แล้วอยากจะเข้าไปจับ เข้าไปฟัด เพราะมันน่ารักจนเราต้องตะโกนว่า น้อง แต่ต้องตั้งสติให้ดี อย่าเผลอตัวเชียว เพราะไม่ใช่สัตว์ทุกชนิดที่หน้าตาน่ารัก แล้วนิสัยจะน่ารักตามไปด้วย บางชนิดดุร้าย กาแรง บางชนิดมีพิษถึงตายได้ จะมีตัวอะไรบ้าง ระวัง เจอแล้วอย่าจับเด็ดขาด เตือนแล้วนะ ทากนินจา หูย ใครเจอเจ้าตัวนี้เข้าไป อดใจไม่ไหวอยากเข้าไปจับ ไปสัมผัสซะเหลือเกิน ด้วยลำตัวสีเขียวสด ก้นกลมป้อมดูมุงมิง หางยาว และนิสัยที่ชอบขดตัวเหมือนแมวเหมียว ทำให้มันดูน่ารัก แต่เอาเข้าจริง เจ้าทากนินจาแห่งมาเลเซียตัวผู้ มีลูกดอกพิศวาสติดตัวมาด้วย แม้จะไม่ได้มีไว้แทงมนุษย์ แต่เอาไว้เสียบตัวเมีย แล้วปล่อยแคลเซียมคาร์บอเนตผ่านผิวหนังอีกฝ่าย เพื่อเพิ่มโอกาสในการผสมพันธุ์ ให้ feel เหมือนลอบสังหารด้วยความรักสุดๆ แม้จะเป็นอันตรายเฉพาะกับตัวเมีย แต่กับมนุษย์ก็ไม่แน่ เพราะทากส่วนใหญ่ แม้ไม่มีพิษ ก็เป็นพาหะของโรคและปรสิตนั่นเองจ้า Devil Crab สาวกอาหารทะเลต้องฟังให้ดี ปูปีศาจสีสวยตัวนี้ อาจทำให้คุณสีมองเทงได้ เพราะในเนื้อและกระดองของ Devil Crab มีพิษร้ายแรงถึงสองชนิด นั่นก็คือเทโทรโดท็อกซิน และซาซีท็อกซิน กินเข้าไปเพียงแค่ครึ่งมิลลิกรัม พิษจะถูกดูดซึมผ่านทางเดินอาหารอย่างรวดเร็ว และส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรง ทำให้เราคลื่นไส้ ชาตามใบหน้าและลำคอ บางรายอาจเป็นอัมพาตและเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลว ที่สำคัญ พิษชนิดนี้ทนความร้อนมาก ไม่ว่าเราจะเอามันไปทำอาหาร หรือปรุงสุกยังไง พิษก็จะยังอยู่ ฉะนั้นถ้าบังเอิญไปเห็นมันอยู่บนจานอาหารแล้วก็ อย่าเผลอไปหยิบมากินเชียว เตือนแล้วนะ บีเวอร์ สัตว์ฟันแทะตัวเล็กๆ ขนดูฟูๆนุ่มๆ มีอุ้งเท้าน้อยๆ ตัวกลมอุ้ยอ้ายน่ารักน่าจับอย่างบีเวอร์ ฟังแค่นี้ก็คงรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอันตรายใช่ไหมล่ะ แต่ขอบอกเอาไว้ว่า น้องคือตัวร้ายผู้น่ารัก ดุมาก หากถูกคุกคาม สิ่งที่ควรระวังที่สุดคือ ฟันหน้าสีส้ม ซึ่งประกอบด้วยธาตุเหล็กที่แข็งแรงสุดๆ จนแทะต้นไม้และอาจรวมถึงขาของคุณได้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เบลารุส มีชาวประมงคนหนึ่ง เห็นเจ้าบีเวอร์อยู่ข้างถนน จึงหยุดเพื่อที่จะถ่ายรูปมันเก็บไว้ แต่กลับโดนกัดเข้าจุดสำคัญที่ขาไปหลายครั้ง และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ที่สำคัญ ฟันของมันยังเป็นพาหะ เชื้อทูลาเรเมีย ปรสิต และพิษสุนัขบ้าได้อีก รู้อย่างนี้แล้ว อย่าว่าแต่จับไม่ได้เลย ไม่เข้าใกล้จะดีที่สุด โลโมเนียออบบิควา หนอนตัวเล็กๆขนฟูๆดูนุ่มๆ คางกระดึบกระดึบแบบนี้ อย่าจับเชียว เพราะหนอนผีเสื้อชนิดนี้มีฉายาว่า ดักแด้สังหาร เพราะตัวเต็มไปด้วยหนามแหลมและมีพิษถึงตาย หากโดนหนามทิ่ม พิษจะไหลผ่านโพรงด้านในหนาม เข้าสู่บาดแผลโดยตรง ทำให้โลหิตไม่แข็งตัว และเกิดอาการช้ำตามมา หากเมื่อพิษแพร่กระจายไปทั่ว ก็นำไปสู่อาการเลือดออกในสมอง และถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ยังไงก็ตาม ด้วยพฤติกรรมของพวกมัน ที่ชอบอยู่รวมกับพี่น้อง เป็นกระจุกหลายสิบหลายร้อยตัว บนต้นไม้ เราว่าใจกล้าแค่ไหน แค่เห็นความหยุบหยับเบอร์นั้น ก็คงไม่มีใครอยากเข้าใกล้หรอก มดแดงก้นเขียว ถึงจะเป็นมดแดง แต่ต่างจากที่เคยเห็น เพราะป่องที่ก้นของมันเป็นสีเขียว แม้ว่ามันจะมีก้นกลมดูน่ารักยังไง ก็ดูร้ายสุดๆ เนื่องจากมดพวกนี้หวงรังมาก ถ้าหากรู้สึกว่าถูกคุกคาม หรือกำลังมีอันตรายเข้ามาใกล้ มันจะรวมตัวกันเป็นฝูง และพุ่งเข้ารุมกัดผู้บุกรุกทันที ก่อนจะฉีดของเหลวจากช่องท้อง ลงไปบนแผล ทำให้เหยื่อเกิดอาการแสบร้อน มีนักท่องเที่ยวหลายรายที่ไปเยือนแถบเหนือของออสเตรเลีย โดนมดพวกนี้รุมกัดทั้งฝูง แค่เพราะบังเอิญเดินผ่านพุ่มไม้ที่มีรังของมดแดงก้นเขียว โดยไม่ตั้งใจ ดังนั้นอย่าได้สบประมาทสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่ดูน่ารักชนิดนี้เป็นอันขาด น้องอันตรายมากๆขอบอก ปลาปักเป้ากล่องเหลืองลายจุด ปลาตัวน้อยตัวนิดกระปุกลุกเหมือนกล่องที่ลอยไปลอยมาในน้ำ ขนาดโตเต็มวัยอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร อย่างปลาปักเป้ากล่องเหลืองลายจุด อย่าให้หน้าตาหลอกเอา มันคือตัวอันตรายพร้อมฆ่าชีวิตได้ทันที เพราะหากเครียดหรือตกใจ ร่างกายจะปล่อยสารที่ชื่อว่า แอสทาซีท็อกซิน หรือปาฮูท็อกซิน ออกมาจากต่อมผิวหนัง แม้จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ซะทีเดียว แต่สารพิษนั้นจะทำให้ปลาที่อยู่โดยรอบตายได้ในฉับพลัน ถ้าบังเอิญไปเจอมันตอนดำน้ำ หรือในตู้ปลา ไม่ใช่แค่ห้ามจับ แต่อย่าให้มันตกใจเด็ดขาด เพราะเราคงไม่อยากให้มันปล่อยสารพิษออกมาในน้ำ จนตัวอื่นสีแง่แก่หรอก จริงไหม งูกะปะ ขึ้นชื่อว่างู ใครๆก็ไม่อยากเผชิญหน้า แต่ในกรณีของงูกะปะ หรือพิษไวเปอร์ อาจจะทำให้หลายคนตกหลุมพราง ด้วยสีสันฉูดฉาดสะดุดตา จนอยากเข้าไปดู หรือสัมผัสใกล้ๆ ระวังเถอะ แต่เจ้างูชนิดนี้มีนิสัยชอบซุ่มโจมตี มันจะแอบรอเหยื่ออยู่เงียบๆ ก่อนพุ่งฉกในชั่วพริบตา และแน่นอนว่าด้วยความที่มันขึ้นแท่น หนึ่งในงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่ง เมื่อโดนกัดและฉีดพิษเข้าไป สักพักจะเริ่มบวม เนื้อเยื่อเสียหาย จนอาจต้องสลากแขน ขา หรือนิ้วมือได้ หรือในกรณีเลวร้ายที่สุด ก็อาจทำให้เป็นอัมพาต และถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เพราะฉะนั้นต่อให้สีมันสวยขนาดไหน ก็อย่าเข้าไปใกล้เชียว แต่ให้รีบหนีดีกว่าเพื่อความปลอดภัย หมีสล็อต เจ้าหมีหน้าซื่อๆและขี้เศร้าตัวนี้อาจดูไม่มีอะไร แถมยังขนหนาฟูเหมือนตุ๊กตา ไม่แปลกที่หลายคนอยากเข้าไปสัมผัสความนุ่มสักครั้ง แต่นิสัยมันไม่ได้น่ารักสักนิด ทั้งดุร้ายและก้าวร้าวมาก หมีชนิดนี้ตัวใหญ่ได้เกือบสองเมตร กายแรงเหมือนสุนัขพิษบู แม้จะมีฟันน้อยนิด และดูกรงเล็บของมันให้ดี ว่าทั้งคมและยาวขนาดไหน เห็นแล้วคงไม่ต้องบรรยายว่าจะเกิดอะไรขึ้น เคยมีรายงานว่าชาวบ้านถูกหมีสล็อตใช้กรงเล็บทำร้ายคน บ่อยกว่าถูกเสือทำร้ายเสียอีก เนื่องจากพื้นที่หากินตามธรรมชาติ ลดลงจนต้องรุกล้ำพื้นที่มนุษย์ อีกทั้งมีการตอบสนองต่อการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันรู้สึกว่าคุกคามได้รวดเร็วอีกด้วย เอาเป็นว่าชื่นชมอยู่ห่างๆดีกว่า ขืนเข้าใกล้พวกมัน สภาพอาจไม่สวยแน่ แมลงก้นกระดก แมลงสีสันสดใสที่พวกเรารู้จักกัน อาจจะดูตัวเล็กๆน่าจับ แต่รู้ไหมว่ามันคือตัวอันตรายที่ซ่อนอยู่ในบ้าน เนื่องจากพฤติกรรมที่ชอบเข้าหาแสงไฟ และอย่าได้ประมาทเชียว เพราะในร่างกายของแมลงก้นกระดก มีสารพิษที่ชื่อพีเดริน มีฤทธิ์ทำลายเซลล์ผิวหนัง ทำให้เกิดอาการระคายเคือง แสบร้อน ผื่นขึ้น และยิ่งขยี้หรือสัมผัสบริเวณนั้น ก็ยิ่งทำให้พิษยิ่งกระจาย ลุกลามไปส่วนอื่นได้ ซ้ำร้ายบางคนอาจมีอาการไข้ และหากเข้าตาจะทำให้ตาบอดได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเจอก็อย่าทำอะไรมัน แต่ให้ใช้สิ่งอื่น เช่น ผ้า กระดาษปัดออก หรือใช้เทปสายแปะมันให้อยู่กับที่ แล้วกวาดออกไป แต่ห้ามเอามือเปล่าไปจับมันเด็ดขาด นิ้วผิวขรุขระ สลาแมนเดอร์ผิวหยาบชนิดหนึ่งที่พบในแถบอเมริกาเหนือ หน้าตาอาจจะดูตะมุตะมิ ไม่มีพิษภัยกับใคร แต่อย่าไปจับเชียว เพราะผิวหนังของมันที่หยาบๆ เหมือนเม็ดทรายนี่แหละตัวดี โดยเฉพาะนิ้วสกุลทาริชา เต็มไปด้วยพิษร้ายแรงที่มีชื่อว่าเทโทโดท็อกซิน ซึ่งจะอยู่บนผิวหนังและเปลือกไข่ของมัน มีส่วนช่วยป้องกันเจ้าตัวน้อยที่ยังไม่ฟักออกจากไข่ และพิษนี้ยังถูกพบได้ในปลาปักเป้าและแมงดาบางชนิด หากสัมผัสจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองทางผิวหนังรุนแรง อีกทั้งไม่สามารถกำจัดได้ด้วยความร้อน นั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะนำมันไปต้ม ผัดแกงทอดยังไง พิษก็จะไม่หายไป หากกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการชา เป็นอัมพาตและหัวใจล้มเหลว เสียชีวิตได้ โดยเคสนี้เกิดขึ้นแล้วในโอเรกอน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ชายคนหนึ่งเผลอกินเจ้านิ้ว ชนิดนี้เข้าไปและเสียชีวิตในเวลาต่อมา แมลงวันสเปน แมลงปีกแข็งสีเขียวมรกตสวยงาม จนหลายคนสับสนกับแมลงทับนั้น ต้องบอกว่าห้ามจับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยซ่อนพิษ เพราะในตัวมันมีสารแคนทาริดิน ซึ่งมีฤทธิ์กัดกร่อน ทำให้เกิดอาการระคายเคืองในทางเดินปัสสาวะ ทำให้เลือดคั่งที่หลอดเลือด รวมถึงเกิดอาการอักเสบ ส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ หัวใจ ไต หรือระบบประสาท ยังไงก็ตาม แม้เจ้าตัวน้อยนี้จะเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่เชื่อไหมว่าในยุคกรีกโรมันโบราณ มันถูกใช้ในการรักษาโรคผิวหนัง ขณะที่จักรวรรดิเปอร์เซีย นิยมใช้มันในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แต่จะหายขาดหรือหายไปจากโลกนี้ เราว่าคงไม่มีใครกล้าไปถามพวกเขาหรอกมั้ง นกน้ำลายดำ ปิดท้ายกันด้วยนกน้ำลายดำกัน หน้าตาของมันอาจจะสวยงาม สง่าราวกับหงส์ก็จริง อย่าคิดว่าน่ารักน่าจับเหมือนนกทั่วไป เพราะในฤดูผสมพันธุ์ ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน พวกมันจะดุร้ายมาก หากรู้สึกถูกคุกคาม ทั้งตัวมันเองและลูกๆตัวน้อย แม่นกจะพุ่งเข้ามา และใช้จะงอยปาก จิก และแทงสิ่งที่เข้ามายุ่งกับครอบครัวของมัน และยิ่งน่าตกใจขึ้นไปอีก เพราะเจ้านกชนิดนี้ฉลาดมาก มันจะเล็งไปที่จุดสำคัญของเป้าหมาย เช่น ศีรษะ คอ และดวงตา เพื่อให้แน่ใจว่าโป้งเดียวจอดสนิท โดนเข้าไปทีก็เจ็บนี้อีกนานล้านเปอร์เซ็นต์ เผลอๆไม่กล้ายุ่งอีกเลย แหม สัตว์น่ารักมักใจร้ายแบบนี้เองสินะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย